สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงเห็ดน้ำใบยะนางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันค่ะ ส่วนประกอบตรงนี้เครื่องแกงนะคะ ก็จะมีหัวหอมบุบ แล้วก็มีกระเทียมบุบ แล้วก็มีพริกบุบนะคะ หรือใครจะนำไปโขลกตำก็ได้นะคะหยาบๆ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันค่ะ อันนี้เป็นเห็ดนะคะ ใครจะใช้กี่ชนิดก็ได้ 3 ชนิด 5 ชนิดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย น้ำใบยะนางคั้นสดค่ะ แล้วก็เนื้อหมูนะคะ ใครจะใช้เนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะไม่มีน้ำปลาร้านะคะ เมนูนี้เราจะใช้น้ำปลาอย่างเดียวนะคะ ใครมีน้ำปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าได้นะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟ ตามด้วยน้ำใบยะนางคั้นสดนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเครื่องที่เราบุบไว้นะคะ มีพริก มีหอม มีกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเนื้อหมูนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำปลานะคะลงไปเลย ผงปรุงรสคนอร์นะคะ นิดหน่อย ใส่เห็ดลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้สักครู่นะคะ ให้เห็ดสุกนะคะ นี่ สุกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมรสแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเห็ดใบยะนางของเรานะคะ น่ารับประทานไหมคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามคลิปให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดี โชคดี สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย